เหมือนกันนะเฮ้ยผมจำได้ เฮ้ยเห็นไหมผมเจ็บคุณทุกเม็ดนะอยู่คุณจะรู้ว่าเขาเจ็บเขาเจ็บ เขาหลุดนะเขาหลุด
ตอนนี้
โอ้อะไรพูดแบบไม่นั่นเลยนะ
มีเหตุการณ์นี้เลยค่ะเหตุการณ์แซะค่ะ
เออ
แต่กรรมการต้องเชื่อต้อง
อันนี้ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออ
แต่กรรมการต้องจำ
ไม่
สังเกตที่ไม้นะครับไม้ที่
ไว้ว่า คือท่านต้องการกรรมการไปกินข้าวที่พูดได้เยอะๆเท่านั้นเองนะครับ
เออ ครับ
ไม่ใช่คือผมอาจจะ
เออท่านประธานสภา
คือบอกว่าผมอาจจะเป็นคนขี้เหงา ว่าเวอะไรเนี่ยแบบว่าคือไม่ใช่ว่านะเอาเราอายุมากแล้ว
วัฒนธรรม นี่คืออดีตนะครับ
คืออยากได้สองขั้นตอนหมายว่า เกิดแก่
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะไม่ใกล้ๆหน่อยค่ะไม่ใกล้ๆค่ะ
อ้าวคุณต้องเป็นคนถือดิ
ไม่ค่ะไม่ อ๋อเป็นคน
เออเออคนสัมภาษณ์
โอเค ค่ะ ขออนุญาตนะคะตอนนี้
ผมอยากอยู่ในขั้นตอนสองอย่างแต่ก่อนเกิดแก่เจ็บตาย
เรา
เออ
ตอนนี้ เกิด แก่เกิดไม่เจ็บไอ้ตายเกิดไม่เจ็บตายเนาะเกิดเจ็บ เกิดเจ็บเกิดตายไม่เจ็บไม่ต้องเจ็บป่วย
โอ้โอ้
ผ่านไปสองขั้นตอน
ตอนนี้การทานข้าวเหนียวทำให้เริ่มงงแล้วค่ะ ขออนุญาตทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หมายถึงว่า
ขออนุญาตทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
เกิดเกิดเกิดไม่แก่ตายเลยใช่ไหมป๋า
เกิดแก่ตาย
โอ้
ข้าม
ไม่เจ็บ
อ๋อ
ไปสองขั้นตอนข้ามไปสองขั้นตอน
อ๋อ
ท่านบอกว่าคนเราธรรมชาติของมนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย
ครับ
แต่ท่านบอกว่าถ้าใครได้มาทานข้าวจี่ที่ลานกลางเต็นท์บ้านสง่าพัฒนาเกิดแก่ไม่
ครับ
ตาย
เจ็บแล้วก็ตายเลย
ตายเลย
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
ผมเคยคิดว่า ตอนนั้นคือบอกอายุสัก80นี้พอสัก85ขอนี้90แต่ว่ามันคงไม่ไหวหรอกระหว่าง85ถึง90เนี่ยเนาะมันไม่จำเป็นหรอกไอ้แปดห่างแบบนี้อาจจะว่าผมอะ
ค่ะ
คือก็พูดเสมอแหละผมไม่อยากอายุยืนเท่าไหร่หรอกแต่อยู่ให้มันสัก85นะ
ไม่อยากอายุยืน100 ปีก็พอแล้วป่าเนาะ
แต่ต้องเดินได้นะไม่หล
ท่านบอกว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
งนะ
จะอยู่120 ปีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าปัญหาพวกคุณจะอยู่กับผมไหม
อย่างนี้ผมขออนุญาตเลยวันที่22 กุมภาพันธ์
เชิญค่ะไมโครโฟนค่ะ
ขอเชิญ ท่านประธานที่ปรึกษาและ ที่ปรึกษาไปมอบโล่ 100 ปีที่นน
100 ปีโนนกลุ่ม
เออ
ให้ใครให้
แม่
ให้แม่คุณทานนวาพร
คุณนภาพรนะคะ
สังเกตที่ไมโครโฟนนะครับเป็นข้าวจี่ของลานกางเต็นท์ของเรา
ครับ ตอนนี้ผมเอาโล่มาแล้ว
ถูกต้องเป็นงานวัฒนธรรมคุณเป็นคนที่มาถูกเนาะเป็นงานวัฒนธรรมนะงานนี้ไม่ใช่งาน เกี่ยวกับปกครองเกี่ยวอะไรนะ เป็นงานของวัฒนธรรมนะ
เราเป็นสายสนับสนุน
เรา
แม่ยายท่านรองจรัญล่ะค่ะ
ครับครับแม่ยาย
ค่ะ
ลองจรัญอย่างนี้ครับครับอ๋อพอดีเลยไปวันนี้22ครบครับเชิญคุยไป
ขอบพระคุณค่ะแล้วในโอกาสที่เราสัมภาษณ์
น้ำลายหลายคนแล้วเนี่ยเอาย่างก่อน
เดี๋ยวนะคะ ข้าวจี่ นี้จะอร่อยที่สุดเลยค่ะเพราะว่า
ไม่ไปฆ่าเชื้ออีกรอบ
เราท่านประธานก็พุยพุยใส่ ท่านประธานที่ปรึกษาพุยพุยใส่
ฆ่าเชื้ออีกรอบ
ท่านประธานสภาก็พุยพุยใส่โฆษกก็พุยพุยใส่แล้วเราเดี๋ยวเราไปย่างใหม่ไปย่างใหม่ แต่ว่าก่อนที่จะย่างใหม่อะค่ะ
เออ ครับ
เรามีนางข้าวจี่ค่ะเราขออนุญาตสัมภาษณ์นางข้าวจี่เนี่ยค่ะวันนี้นางข้าวจี่ค่ะนางข้าวจี่ถือไม้ด้วยค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ก็
นางข้าวจี่ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงครับที่ ได้ทำข้าวจี่คนอื่นกิน
วันนี้มีความประทับใจมากเลยค่ะ ได้มา
เออ
คือแบบมาประทับใจอากาศตรงนี้ด้วยค่ะกาง
ลานกลางเต็นท์แล้วก็งานข้าว
ครับ
เต็นท์
จี่
ครับ
งานข้าวจี่ค่ะ
ครับ
ขอขอบพระคุณมากค่ะ
เออ
ครับ
ตะกี้นี่มีท่าด้วยนะคะ ก็คือมือหนึ่งถือไมโครโฟนอีกมือหนึ่งคนไข่อะ มีท่าด้วยค่ะ
<laughs>
มันถึงจะเข้ากับ
เออๆๆ
ถ้าจะเข้าบรรยากาศค่ะนาง
นั่น เข้าบรรยากาศ
เออ
ข้าวจี่ตอนนี้เรามีผู้ช่วยนางข้าวจี่อยู่ข้างหลังค่ะขออนุญาตผู้ช่วยนางข้าวจี่ค่ะ
โอ้
อาๆๆๆๆๆๆ
สัมภาษณ์ความรู้สึกค่ะ
ความรู้สึกมาวันนี้เป็นยังไงอากาศเป็นไงคนเป็นยังไง
ก็ ประทับใจค่ะ ประทับใจหลาย ๆ เรื่องโดยเฉพาะเรื่องอากาศบรรยากาศแล้วก็ได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยได้เห็นนะคะ
ครับ
อะไรคะที่เราไม่เคยได้เห็น
เขาจี
คือไมค์ข้าวจี่ใช่ไหม <laughs>
ไฟข้าวจี่ก็ไม่เคยได้เห็นนะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านทรงสมัครมาก
โอเค
ครับ
ค่ะ
ไม่เขาจีไม่เขาจี
ขอบพระคุณค่ะข้าวจี่ไมโครโฟนอันนี้นะคะจะต้องเวียนให้ครบค่ะ
แต่ผม ก็มีเรื่องดีๆบอกว่าตอนที่
ไมค์ค่ะไมค์
แล้วใครจะกินต่อไป
ไม่ค่ะไมค์
คือหมายความว่าการขอขมาลาที่ผมบอกว่าเห็นไหมเรามาพื้นที่แห่งไหน
ถือไมค์ค่ะมันไม่ได้ยินเสียง
เรา ได้ขอขมาว่าเราไม่ได้กินไม่ขี้ไม่เยี่ยมไม่เหยียบใส่เนี่ยเราโชคดีตรงไหน
อะไรนะคะขออีกทีค่ะอะไรนะคะเรา
เราได้มากินมาขี้มาเยี่ยวใส่
เออ
เขาเนี่ย
ขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้า
เราได้ขอขมาลาโทษเจ้าที่เจ้าทาง
เออๆๆ เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
บ้านเจ้าเขาต้นไม้เนี่ย
ป่าเจ้าเขา
ครับ
ใช่ไหมเพราะนี้เพราะแต่พระคุณผมเนี่ยที่บริษัทติ่งเงินผมตั้งหลายแสนตั้งหลายปีนะที่
เจ้าแม่
เออ
โทรมาถามคุณว่าเอ้เขาโทรมาให้ผมไปเอา เงินออกแล้วไง เห็นไหม
ว้าว
เออ
เนี่ยเห็นไหม
วันนี้เหรอคะ
เออ
วันนี้ผมนั่งอยู่
อู้สาธุค่ะ
โอ๊ยสาธุสาธุสาธุ
คุณหญิงรับประกันได้ว่านั่งใกล้ๆผมไง
สาธุสาธุ
เออ
มีเพื่อนไปรับเงินด้วยไหมคะ
สนใจติดต่อคณะนี้ไปไหม
เพราะจะมีอีกหลายท่านที่จะติดตาม
เนี่ยคือ ถือว่ามันปลื้มอ่ะมันดีใจเรามาเที่ยวบรรยากาศอย่างนี้แล้วมีคนเอาเงินมาให้หลายแสนอะไรเงี้ยคุณว่าดีใจไหมเงิน
ว้าวสุดยอด
ครับ
มันทิ้งไปแล้วอ่ะ
ตบมืออีกรอบตบมืออีกรอบ
มันเป็นเรื่องที่ ดีมันได้คุยกับเรื่องที่กับเป็นจัดสรรกับคนไปดูเห็นไหมมันถึงว่ามันจะยังไม่ได้เกิดแต่ว่ามันมีความสุข ในช่วงนี้ก่อนไง
ค่ะขอไปใกล้ๆเลยค่ะไม่ค่อยได้ยินค่ะ
ความสุขคนเราเนี่ยเห็นไหม มันจะอยู่เป็นวันๆไปอย่าไปคิดว่า อดีตหรือปัจจุบัน หรืออนาคต ปัจจุบันนี้เรามีความสุขวัน
สำคัญที่สุด
ครับ
เนี่ยนะเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดพรุ่งนี้ดีแน่นอน
ครับ
ใช่ไหมอันนี้คือเป็นเรื่องที่
ครับสุดยอดเลยครับ
เรื่องใหญ่มากการที่จะมีเพื่อนดีๆไม่ใช่เรื่อง
สิ้นเดือน
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะ ใช่ไหมมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะทุกคนจะทำได้มีเพื่อนดีๆเรามาเจอแต่สิ่งดีๆเรามาเจอเพื่อนที่แบบดีๆน่ะมัน
ใช่ค่ะ
ทุกคนไม่มีครบหรอกไม่ให้มีใครดีหมดหรอกผมก็เหมือนกันทุกคนไม่มีใครดีหมดแต่ว่า ในสิ่งที่เรามาเจอกันวันนี้ ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มากขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บทสรุปนะคะ เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากค่ะ แต่วันนี้เพื่อนกินที่กินข้าวจี่ด้วยกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ถูกใจด้วยกันเนี่ยหาไม่ได้ง่ายจริง ๆ ค่ะนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านมีหนึ่งท่านค่ะ
อันนี้ยังไม่ใช่ไม่ข้าวจี่เลย
เดี๋ยวค่ะกำลังจะต่อค่ะ
เออ
อ๋อ
กำลังจะต่อไปว่ามีอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับครับ
วันนี้รองประธานสภาวัฒนธรรม อำเภอสีคิ้วค่ะนะคะ
เขาคุยเรื่องอะไรกันนี่รู้ไหมเนี่ย
วันนี้ ท่านมาท่านพาภริยามาด้วยค่ะ ทิ้งร้านมาแล้วไม่รู้ลูกตามหาหรือยังนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะนี่เป็นไม้นะคะไม้ค่ะ
เชิญครับเชิญครับไมค์
ไม่เข้าใจ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะว่าประทับใจไหมคะมาที่นี่ค่ะ แล้วจะมาอีกไหมถือไม้ถือไม้ค่ะถือไม้
อ่ะกล้องจับกล้องจับ เออกล้องจับ
ประทับใจทุกอย่างฮะ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะต้องมีคนถือไม้เป็นคนรู้ใจค่ะ
เออ
ต้องพูดใกล้ๆนะคะ
อย่าหนีไม้ค่ะอย่าหนีไม้
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
ประทับใจทุกอย่าง
มาวันนี้รู้สึกยังไงเออเป็นไงเ
เออ
มีอะไรบ้างคะที่ทุกอย่าง
ออ
บอกสักอย่าง
ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างบอกสักอย่างนะคะ
เสียอย่างเดียว
มัน
วิวก็สวยอาหารก็อร่อย
ครับ
เออมันชัดเลยนะสวยนะ
ทุกคนก็ยิ้มสวย
ครับ
ไฟส่องนี่มันสวย
ประทับใจฮะ
ครับ
โดยเฉพาะคนถือไม้ไหมคะ
อะฮะ
เสียงหัวเราะเสียงหัวเราะ
เออ
ขอบคุณผู้นำที่นำมาด้วย
อือ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณพี่อ๋อ
ฮึ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะเชื่อว่าวันนี้บรรยากาศวงข้าวจี่เราอะค่ะจะสร้างความสนุกสนาน
อากาศก็ดีครับ
อากาศก็ดีเพราะฉะนั้นคนถือไมค์ช่วยให้ความคิดเห็นหน่อยค่ะว่าบรรยากาศแบบนี้อยากให้ชุมชนเราเติมเต็มอะไรเข้าไปอีกไหมแล้วอยากจะกลับมาที่นี่อีกไหม
มา สวัสดีค่ะ ก
เอาไมค์ใกล้ๆค่ะเดี๋ยวไม่ได้ยินค่ะ
็ ประทับใจในเรื่องของวัฒนธรรม
ถ่ายแล้วมั้ง ยังเหรอ
ประทับใจในเรื่องของตัวบุคคล แล้วก็ประทับใจ สถานที่นะคะ วันนี้มาถือว่าโชคดีมากมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ได้มารู้จัก พี่ๆทุกๆท่านมากขึ้นทำให้รู้สึกว่ามีความอบอุ่น อนาคตคิดว่าจะมาอีก และอาจจะนำคนมา
ครับ
ว้าว
ที่นี่นะคะ
อ้าวเลย
อันนี้คือความตั้งใจ อยากจะให้ หมู่บ้านหรือชุมชน มีความกินดีอยู่ดีให้มากขึ้นค่ะ
ครับ
ก็แล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือ ได้เรียนรู้ วัฒนธรรมเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ได้ฟังบทสวดของพี่ทรงสมัคร
อือ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเป็นบทสวดที่ดีมาก
ฮึๆๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่อยู่ในที่นี้คิดว่าอนาคตคงโชคดีแล้วก็จะมีความสุขอายุยืนยิ่งยิ่งขึ้นไป
ร่ำรวยเหมือนท่านสมัคร
ใช่ค่ะก็ขอให้ได้สักหน่อยนึงก็ได้
ครับครับ
<laughs> ปรบมือ
แล้วก็ ถ้าจะไปกรุงเทพเมื่อไหร่บอกด้วยนะคะ
เออ
จะมีผู้ติดตามไปอีกหลายคน
ไปช่วยถือกระเป๋า
เออ
ถือกระเป๋าค่ะขอบคุณมากนะคะ
เออเอา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อาจารย์
ค่ะ
เอา
เรา
หน่อย
อะไรหลังหน่อย
จะไปต่อค่ะ
ยืนยืนเออ
แล้วเราก็จะแจกข้าวจี
เออเออ
เป็นน้องรุ่น
เออ
เอาไม้ตัวนี้
ใหม่เป็นน้องรุ่นใหม่แต่ว่าเป็นน้องรุ่นใหม่ที่หัวใจยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องชวนพี่ๆเติมเต็มในสิ่งที่คนรุ่นใหม่มองเห็นและอยากให้คนรุ่นเก่าเนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้นอย่างเช่นกิจกรรมข้าวเหนียว
ครับ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวจี่เรา
อ่าฮะ
กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเราใช้ชื่อกิจกรรมนี้ว่าวันนี้เฉพาะวันนี้นะข้าวจี่ร่วมสาบานค่ะเชิญน้องจิ๋มค่ะ
โอ้
<laughs>
เอาไมค์ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะครั้งนี้ครั้งแรกที่มาแบบ meeting อย่างนี้
นะฮะ
กับ ผู้สูงวัยก็ว่าได้เนาะ ไม่เคยไปอย่างนี้ไง
พูดผิดค่ะ
ผู้สูงวัยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
โอ้ย
วัยรุ่นวัยรุ่น
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่
แล้วก็ไม่เคยมาแบบธรรมชาติอย่างนี้ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอกในระยะเวลา 3 ปี
ครับ
3 ปีย่าง4 ปี เพิ่งมาแบบดื่มด่ำกับธรรมชาติครั้งนี้ครั้งแรก
ประทับใจลานกางเต็นท์ตรงนี้ตรงไหนบ้างครับ
ประทับใจมาก แล้วเดินดูต้นไม้ที่ไม่มีใบเนี่ย
ค่ะ
<chuckles>
เดินดูทุกต้นมันเป็นอาร์ตมันเป็นศิลป์มากสวยมากค่ะ
สุดยอด
อืม
ค่ะ
แล้วถ่ายรูป สุดยอด
ครับ
เยี่ยมเลย
ขอเชิญ
สุด
ค่ะ
ชวน
ยอด
ค่ะ
เพื่อนๆทุกท่าน ที่ ดูอยู่นะ มาเที่ยวกัน ค่ะ บรรยากาศสุดยอด
ครับผม
ไม่ต้องไปทางเหนือไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไป
อือฮึ
เขาเขียวเขาอะไร
อันนี้ไอ้ที่ว่าต้นไม้ไม่มีใบนี่เวลาลมพัดมันวิววิวเหมือนต้นไม้ต่างประเทศไหมที่ว่า
ผมว่า
เหมือนค่ะเหมือน
มัน จะมี
ดังนะ
ฤดู
ทะเลหมอกวะเนี่ยคุณออนจะมี
ดังวิววิวนะ
ค่ะ
ทะเลหมอกไปช่วงหน้าฝนมีไหมครับ
มีครับมีครับบ่า
มี
มีทะเลหมอกใช่ไหม
หน้าฝนค่ะ
มีครับ
อันนี้คือจุดขายที่มันยิ่งใหญ่มากนะเนาะทะเลหมอกเนี่ยเวลา
ครับ
ตรงหน้าฝนเนี่ยช่วงจังหวะปลายฝนต้นหนาวอ่ะ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวสวยมากครับ
เออ
แล้วต้นไม้มันเหมือนฤดูใบไม้ผลิที่เมืองนอกสวยมาก
มี มีมี
ค่ะ
มีครับ
ฉิมเดินดูต้นไม้ทุกต้นเลย
สุดยอดเป็นคนศิลปะค่ะ
เออ
แล้วก็ถ่ายรูปทุกต้นดูก็ได้ว่าได้
<laughs>
ชอบบรรยากาศ
เยี่ยมเยี่ยมค่ะเยี่ยม
หมายถึงว่าชอบต้นไม้
ค่ะ
ครับ
แต่ปลูกไม่เคยขึ้น
<laughs>
เพราะปลูกแล้วไม่ได้รดน้ำ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นมันจะเป็นหน้าฤดู
หน้านี้เลยค่ะ
ใบไม้ผลิเนาะแต่ว่าของเรามีกี่ฤดูญี่ปุ่นมี
ค่ะ
ถือดีๆให้ไม้หล่นนะ
กี่ฤดู เออ
อ่ะก็ไม่ใกล้ๆค่ะมาค่อยได้ยิน
ญี่ปุ่น ญี่
ญี่ปุ่น
ค่ะ
เออ
มีหิมะด้วย
ไม่ญี่ปุ่นมันจะมีกี่ฤดูของเรามีกี่ฤดูของเรามี ดอก
สี่ฤดูญี่ปุ่น
เออของเรามันของญี่ปุ่นเขาจะมีเออ
ของเราสาม ฤดู
นั่นแหละคือมันจะแตกต่างกันนิดหนึ่งว่าเราแห่ไปดูญี่ปุ่นนะแค่
แต่บ้านเราสวยๆเยอะ
ช่วงใหม่ นั่นแหละคือเราจะช่วยกันประชาสัมพันธ์ได้ยังไงต้องฝากคุณออกไว้ว่ามันเป็นเรื่องที่
อ่า
ถ้าเราไปต่างประเทศเราจะรู้ว่าอันไหนที่เรามีแล้วเรา
ใช่
ไม่มีประชาสัมพันธ์แล้วก็สองเราไม่ได้มีแต่งเหมือนกับว่าหลายๆอย่าง
หญิงจะรบกวน ขอไข่
อย่างเนื้อเหมือนกันเห็นไหม
ทาสักหน่อยนะคะ
ญี่ปุ่นเนี่ย
สุกยัง
ไปเลี้ยงโซนไหน ที่มันเป็นอากาศยังไงจริงไหมเขาให้กินอะไรเนี่ยเขาสร้างตัวรี่ขึ้นมา
ใช่ใช่
กลายเป็น ราคาเป็นหมื่นๆเลยนะเนื้อเขาอะแต่ของเราเนี่ย
ร้อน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 
ไม่มีใครพูดถึงเลยว่า เนื้อ แต่ละภาคเนี่ย อากาศเป็นยังไงกินอะไร
เราไม่เคยเสนอทางด้านนี้
เราไม่มีพูดถึงเลยเราไม่สร้าง
ไม่สร้าง story
story ให้กับเกษตรกรเราเลยแล้ว เราพูดยังไงเรามีของดีแต่เราขาดประชาสัมพันธ์ผมว่านี่ก็ฝากคุณหมอเพราะคุณ
ทางภาครัฐก็ไม่ได้สนับสนุนด้วยเนาะ
อันนี้แหละอันนี้คือเป็นเรื่องใหญ่มาก
ยกไมค์ค่ะยกไมค์เดี๋ยวไม่ดังค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่มากที่
ไม่น่าจะเหลือ
ผมว่าเหมือนกันเรื่องเกษตรกรเรื่อง อ้อยเอ่ย เรื่องข้าวเอ่ยเรื่องมันสำปะหลังเลยเนี่ย เราไม่มีผู้แทนดีๆอยู่ในสภา ที่รู้เรื่องจริงๆว่า
ค่ะ
เราควรยังไงจะได้
ใช่
ราคานะเรามีแต่คนจีนไม่กี่คนนั่งอยู่แล้วก็จะเอาเท่าไหร่
แล้วเขาก็ไม่เคยทำเกษตร
นั่นแหละคือหมายว่านั่นแหละคนมาทำเกษตรถึงไม่มีโอกาสได้เป็นต่อมีแต่เป็นรองเขาเขาอยากเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่พอขายมาขายตลาดแล้วเอาเท่าไหร่ก็ได้อีกเหมือนกันขายข้าวอ่ะเนาะจึงมาร้านข้าวเนี่ยขายเท่าไหร่ก็ได้แต่พอเป็นข้าวเปียกอ่ะ
ใช่ มันถูกมาก
มันถูกมากเนี่ยในเรื่องตรงว่า เราช่วยกันพูดดีไหมเราช่วยกันว่า อย่างน้อยๆพวกเราก็ได้ออกสื่ออย่างยังไม่สื่อโทรทัศน์ก็จริงแต่สื่อในโซเชียลนี่แหละว่าเราจะช่วยกันพูดอย่างนี้ยังไงเราจะหาคนจริงๆที่รู้จริงๆที่ปัญหาจริงๆแบบกลุ่มพวกเราเนี่ย ออกมาช่วยกันพูดให้ ประเทศเราอ่ะเป็นต่อเพราะอย่าลืมนะ ประเทศญี่ปุ่นอ่ะ ที่เมื่อกี้ผู้พันบอกว่า อีก50 ปีเราไม่ทันเขาแต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้นแล้วตอนนี้ ผมบอกว่า ประเทศเราเนี่ยมีมากมายกว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่มีวัตถุดิบที่จะสร้างรถไม่มีวัตถุดิบที่จะทำเหล็กเลยนะประเทศไทยเนี่ยมีแร่ธาตุมีวัตถุที่ เขาเรียกว่ามีทรัพยากรที่จะต่อเติมให้ แค่ว่าปลูก เกษตรเห็นไหม เราไม่เสียหายอะไรเพราะอะไรญี่ปุ่นเขาต้องทำลายของเราเนี่ย
อืม
ที่ดินแปลงเดียวเนี่ยปลูกข้าวได้ไม่รู้กี่
ได้ตลอดปี
ไม่มีเป็นร้อยปีเป็นกี่ร้อยปีก็ได้เห็นไหมเราได้เปรียบญี่ปุ่นจะตายญี่ปุ่นเขาไม่มีแบบเรานะ
อ้าวคุณส่งสมัครอย่างนี้ก็ต้องพาพวกเราไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วสิคะ
ได้เลย
ตบมือก่อนเลยค่ะตบมือก่อนเลย
อ่า
จัดทัวร์เลยค่ะ
จัดทัวร์
เนี่ยพวกเนี้ยนี่แหละที่เราไปเจอกันอย่างเงี้ย
เราต้องไปดูงาน
ความสุขนี่ ฮะ
ใช่ต้องไปดูงานให้เห็นกับตา
ใช่ผมจะไปเปิดบริษัทอยู่พอดี <laughs> กำลังติดต่ออยู่กำลังติดต่อเรื่องทำบริษัทอยู่แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้นะพอดีเขาพวกติดต่อมาผมติดต่อไว้หลายหลายนั่นแหละช่วงมันติดโควิดก่อนก็เลยไม่ได้เดินต่อตอนนี้
โอ้